ไม่ได้ไปอ้อนแต่เราต้องบอกแม่บ้านนะครับหรือ โอเคครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่หรือว่าใครที่คลิกเข้ามาชมในคลิปนี้นะครับ ก็ ใครเป็นเพื่อนใน Facebook หรืออะไรก็น่าจะทราบแล้วเพราะว่า ก็เริ่มขยับ พูดกันถึงเรื่องรถนะรถบิ๊กไบค์นะครับ ผมก็ขยับ CC ขึ้นมานะครับจาก 135 ตัวนี้ ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น 500X นะครับที่ตัว 2019 เราก็รู้จักกันดีเลย ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่ว่าหลายๆคนรีวิวไปแล้ววันนี้ผมไม่ได้มารีวิวรถอะไรหรอกครับ ก็อาจจะเป็นบางอย่างที่ใช้เองสัมผัสเองเดี๋ยววันนี้เรา ผมจะคุยให้ฟังจะพูดให้ฟังแต่ว่า บอกประเด็นเอาไว้ให้แบบ หนุ่มๆ ชาว 500X นะครับที่แบบว่า ต้องแต่งของมันต้องแต่งอยู่แล้วมันมีความจำเป็นที่ต้องแต่งรถมันมีบางอย่างที่ต้องแต่งจริงๆ คลิปนี้เพื่อจะไปเปิดให้คุณแฟนนะครับหรือว่าแม่บ้านที่นั่งซ้อนท้ายเขาได้เห็น เราไม่ได้ประชดเขาแต่ละเราต้องสร้างความเข้าใจให้กับผู้ซ้อนท้ายนะครับ มาถึงก็ว่ากันเลยนะครับสำหรับ 500X ตัว 2019 นะครับตัว 2019 ก็อย่างที่หลายๆคนถ้าจะถามว่าอะไรดีอะไรเสียหลายๆคนทำคลิป ไปแล้วล่ะนะคลิปที่รีวิวกันไปแล้วแต่ว่าผมมาพูดถึงใช้งานเองนะครับตั้งแต่คือผมไม่เคยใช้ Big Bike มาก่อนนะก็ขยับมาที่ 500X เลยนะครับ เริ่มต้น คือเท่าที่วิ่งไปตอนนี้ก็ประมาณ600โลนะครับ ใช้เองจริงๆก็ไม่ได้ไปบู๊เบอร์อะไรมากมาย นะครับแต่ที่เห็นเลยข้อด้อยอย่างแรกเลยนะครับก็คือเจ้าตัวไฟหน้านะฮะ อันนี้ไม่แปลกใจเลยต้องไปบอกแม่บ้านนะครับว่าทำไมเราต้องติดสปอตไลท์เพิ่มนะครับ ไม่ได้เอาไว้แยงตาคนหรือเพื่อความเท่หลายๆคนที่ใช้จริงจะรู้เลยนะฮะว่า LED ของ 500X เนี่ยนะครับตัว หลายๆตั้งแต่ตัว 2017-18 แล้วน่าจะด้อยอยู่นะครับต้องใช้สปอตไลท์แน่นอนอันนี้ต้องติดแน่นอนบอกแม่บ้านได้เลยนะครับเพื่อ ไม่อันตราย ครับนอกจากสปอตไลท์แล้วเนี่ยที่ผมใช้งานเองจริงๆนะครับไม่คันนี้ขนาดไม่ได้บู๊มากนะครับ รายการต่อไปอันนี้ของแต่งก็จะมาเป็นบางชิ้นนะครับหลายๆท่านรู้อันนี้คือเดิมๆเลยของแต่งมาจากศูนย์เลยนะครับ ซึ่งของผมตัวนี้ไม่มีกาดหม้อน้ำ นะครับ อ่ะสังเกตกันดีๆนะครับที่กาดหม้อน้ำเห็นไหมฮะ นี่ขนาดไม่ได้ลุยอะไรมากนะครับก็จะมีขี้ดินซึ่งตรงเนี้ย ก็จะกระเด็นมาจากบังโคลนหน้านั่นเองนะครับ ก็ ท่านผู้ชายต้องบอกแม่บ้านแล้วล่ะครับตัวนี้ก็ไม่กี่ตังค์นะครับไม่กี่ร้อยไม่กี่ร้อย สมควรใส่เนาะขี้ดงขี้ดินอะไรเข้าไปเนี่ย แม่บ้านต้องรู้นะครับหม้อน้ำนี่ส่วนสำคัญมากเลยสำหรับรถจักรยานยนต์นะครับระบายความร้อนรั่วไม่ได้เลย นะครับเป็นไปได้นี่ไม่ควรไม่อยากให้โดนอะไรเลย หัวใจหลักสำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือการ์ดหม้อน้ำอันนี้เนี่ยจำเป็นอยู่นะครับ แต่ถ้ามีแล้วจะจบมันให้ได้ก็ต้องไปที่บังโคลนนะครับบังโคลนหน้านะครับสาเหตุที่มันมีขี้ดินขึ้นไปที่หม้อน้ำนะ บังโคลนหน้าก็อาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับมันมีตัวต่อบังโคลนหน้าอยู่ อันนี้ถ้าเกิดเราต่อบังโคลนหน้านะครับก็จะยืดยาวออกมาอีกนิดนึง ให้มันมีความยาวเพื่อกันโคลนมากขึ้นนะครับก็จะไปช่วย save ที่กาดหม้อน้ำถ้าเกิดใส่กาดหม้อน้ำไปแล้ว นะครับอันนี้เป็นความเห็นของผมที่ใช้งานเองจริงๆอันนี้ขนาดยังไม่ได้ลุยนะครับแต่ก็ มีให้เห็นละเวลาที่มันกระเด็นขึ้นมา เลอะเทอะนะครับอาจจะไป ขี้ดงขี้ดินไปติดหม้อน้ำนะระบายความร้อนลำบากกันไปอีกก็เป็นอีกหนึ่งจุด2จุดนะครับ2จุดที่จำเป็นจะต้อง น่าจะต้องแต่งเพิ่มดูแลกันนะครับ จุดต่อไปนะครับเช่นกันสำหรับบังโคลนหลังนะครับสำหรับบังโคลนหลังก็เช่นกันเอาตั้งแต่บังโคลนในเลยซึ่งมีตัวแต่งเหมือนกันถามว่าบังโคลนใน บังโคลนข้างในนะครับมันมีตัวแต่งซึ่งจะใส่ตรงนี้ เสริมขึ้นมานะครับ สังเกตโคลนครับ ที่โคลนพวกนี้ก็สำหรับสายบู๊ก็คงแบบเขาไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะเขาบู๊แน่นอนอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเราจะถนอมโช้คอัพของมันนะฮะ มันก็จะมีซีลโช้คอยู่เวลาที่มีขี้โคลนกระเด็นเข้าไปสะสมกังมาก อันนี้ก็จะถ้าเรากันมันได้จากโคลนอะไรเงี้ยก็ยืดอายุการใช้งานของมันนะครับท่านผู้ชายหลายๆคนทราบอยู่แล้ว ถ้าต้องบอกแม่บ้านให้ทราบตัวบังโคลนก็ไม่กี่ตังค์นะครับอยู่หลักร้อยเหมือนกันอยู่หลักร้อยเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ประชดใครนะแต่ว่าเราต้องอธิบายให้แม่บ้านเข้าใจว่าทำไมเราต้องเสริมเติมแต่งนะครับผมอันนี้บังโคลนในก็อีกหนึ่งชิ้นที่ควรจะทำครับอีกหนึ่งชิ้นก็น่าจะต้องเป็นบังกันโคลนด้านหลังนะครับ สังเกตที่ปี๊บเห็นไหมฮะสังเกตที่ปี๊บนี่เดิมๆนะครับเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับก็มาแบบนี้ เวลาที่มันนะมีกระเด็นขึ้นมา บังโคลนมันก็ บางทีก็อาจจะมีนิดหน่อยเห็นไหมครับเห็นสังเกตเนี่ยเอาไม่อยู่นะฮะ ก็จะมีเพิ่ม อันนี้คือผมไม่ได้ลุยฝนนะครับแต่ว่าไปเจอน้ำ เจอบ่อน้ำเจอหลุมอะไรเงี้ยที่มันมีน้ำ ก็คือไปแถว หาดเจ้ามานะครับแล้วก็ ขับแถวบ้านอะไรเงี้ยสังเกตได้ว่ามันกระเด็นขึ้นมาถึงตัวปี๊บด้านบนแสดงว่า ตัวต่อบังโคลนท้ายตรงนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ นอกจากจะกันคนที่เรารักแล้วนะครับนั่งซ้อนท้ายเนี่ยเขาจะได้ไม่โดนโคลนแล้วเนี่ย สมมติไม่มีกล่องนะเราก็กันแฟนเรากันคุณแม่บ้านทั้งหลายนะครับต้องบอกเลยคุณผู้ชายต้องบอกคุณแม่บ้านด้วยนะครับ ต้องใส่ที่กันโคลนตรงนี้อ่ะไม่กี่ตังค์เหมือนกัน มีความจำเป็นอยู่นะครับ เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นได้ชัดเลยว่า มันกรณีขึ้นมาจริง ๆ อีกหนึ่งจุดนะครับที่ใช้งานเองสัมผัสได้จริงนะครับ ก็คือ กระจกด้านข้างทั้งสองข้างกระจกมองหลังนะครับ ถ้าเป็นคุณผู้ชายที่ขับเนี่ยก็จะรู้ดีอยู่แหละว่า มุมมองเขาเนี่ยก็ไม่ได้กว้างมากถึงขนาดแบบ มันจะมีจุดที่อับอยู่นะฮะจุดอับแสงจุดที่เรามองไม่เห็นอยู่ ก็ควรมากกับการมีกระจกนูนนะครับ กระจกนูนแปะเพื่อช่วยและหลายคันมีแล้ว อันนี้ต้องแจ้งคุณแม่บ้านอีกเช่นกันนะครับ กระจกนูนนี่ใน Lazada นี่น่าจะราคาไม่เกิน100นะครับ เท่าที่ผมไปแบบดูมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสั่งกันมานะครับ ต้องแจ้งคุณแม่บ้านให้ทราบ เอ๊ะทำไมต้องแต่งเยอะจังอันตรายครับ เวลาแซงนะฮะ ต้อง ดูซ้ายดูขวามันมีมุมอับอยู่ ก็จำเป็นจะต้องติดกระจก ช่วยมองในมุมอับนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ครับก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับ หลาย ๆ ท่านที่ผมว่ามันมีความจำเป็นอย่างมากเลยสำหรับท่านที่ขับรถยิ่งเดินทางไกลอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นส่วนนี้เขาเรียกว่าชิวหน้านะครับ ตัวที่เป็นสีใส ๆ เนี่ย นะครับ ชิวหน้าสำคัญอยู่ เพราะว่า เอาเปรียบเทียบกับผมก่อนแล้วกันคือผมสูงประมาณ 170 170เนี่ยเวลานั่งขับแล้ว ลมที่มันปะทะเนี่ยมันโดน หมวกกันน็อก นิดนึงไม่ถึงกับตัดลมหายไปเลย ผมว่าผมพอใจในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลานั่งแล้วผมไม่ใช่คนสูงมากไงแต่ถ้าคนสูงแบบ175 180อย่างเงี้ยเขานั่งแล้วแบบหัวเขาโผล่พ้นชิวไปเยอะอย่างเงี้ยเขาก็จะปะทะลมฮะการขับขี่มันก็จะเหนื่อยหน่อยเวลาเดินทางไกลอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าสำหรับผมผมว่ามันโอเคอยู่นะ ซึ่งชิวเดิมนี้มันก็สามารถเลื่อนได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ มันยังสามารถเลื่อนได้อยู่เนี่ยฮะรูน็อตตรงนี้ ก็คือแบบมันยกแผงเหล็กด้านในเนี่ยก็คือมันได้อีกประมาณสัก2 นิ้วได้เลยนะครับ ชิวเดิมชิวเดิมๆเนี่ยสามารถที่แบบ ไขแล้วก็ขยับมันขึ้นไปได้อีก ประมาณนั้น แต่ว่าระดับนี้ผมว่าผมโอเคแล้วผมโอเคแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ต้องเรียนคุณแม่บ้านนะครับ หรือว่า คนซ้อนท้ายเขาจะได้ทราบนะครับ คุณแม่บ้านได้ทราบว่าโอ๊ยทำไมเปลี่ยนอีกแล้ว เออทำไม เปลี่ยนแต่ของมันก็ดีอยู่แล้วนะ มันช่วยลดการปะทะของลมนะครับ มันจะได้ไม่เหนื่อย นะครับผม ครับก็เป็นไงบ้างสำหรับรีวิวใช้งานจริงนะครับ สำหรับที่ผมเจอจริง ๆ เลยกับตัวเลยนะฮะก็คือประมาณนั้นมันช่วย save รถเราก็ ไม่ได้ไปอ้อนแต่เราต้องบอกแม่บ้านนะครับ หรือว่าบอกคนที่ ซ้อนท้ายให้เขาเข้าใจว่า เออมันต้อง save รถเนาะมันต้องแบบดูแลกันนะครับ เราไม่ได้แต่งเพื่อความเท่อย่างเดียวมันมีประโยชน์ของมันอยู่ด้วยนะครับ คันเก่านะครับของผม 135 เราก็ไม่ลืมกันอยู่แล้ว มีทริปสั้นทริปไกลอะไรอยากจะลุยก็ว่ากันได้นะครับ แต่ว่า อันนี้มารีวิวเพื่อเราจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ไปบอกคุณแม่บ้านนะครับ ไปบอกคุณแฟนหรือคนซ้อนท้ายของเราเนี่ยนะครับ ได้เข้าใจว่าเห็นเราแต่งรถบ่อยโอ้ยเติมซื้อไอ้นั่นติดอีกแล้วติดไอ้นี่ทำไอ้นั่นนี่มันมีเหตุผลของมันนะครับ ช่วย save รถเรายืดอายุการใช้งานนะครับ ให้เราไม่ต้องกังวลกับมันมากว่าเอ้ยมันจะเป็นอะไรไหมมี ซีลเซิร์นขี้ลงขี้ดินอะไรมาวุ่นวายกับรถเราอย่างนี้ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่น่าจะช่วยให้เราได้ คนซ้อนท้ายของเรานะคุณแม่บ้านได้เข้าใจของเรา เอาไว้ยังไงมีทิปอะไรเด็ดๆหรือว่าผมอยากจะมาแชร์ความรู้อะไรก็ ไปลองกดติดตามก็ได้นะครับ นานๆจะทำคลิปทีนะฮะ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูครับ